สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับตาราง login พิเศษของผมได้กบ9ดาวเรียบร้อยนะครับส่วนคนที่ login ช้าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะมีเวลาเหลืออีก5วันนะครับแต่ว่าต้อง login ไปแล้วน่าจะ2วันก่อนนะคือถ้าเกิดใครยังไม่ login เลยก็ไม่ได้นะเพราะว่าตารางนี้เหลืออีก5วันคือถ้าเกิดใครที่ login ปกติก็จะได้เที่ยงคืนวันนี้ส่วนกบ9ดาวนะครับก็แนะนำไปแล้วเบื้องต้นครับว่าถ้าสมมติว่าตีบวก3ไปแล้วก็ยัดให้ครบไปเลยของผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้มายัดอัลเบโดให้ดูกันนะครับส่วนคนที่แบบอาจจะบวก1หรือบวก2เนี่ยแนะนำว่าอาจจะเก็บไว้ก่อนยกเว้นว่าเฮ้ยชอบตัวนั้นจริงๆหรือตัวนั้นยังเก่งอยู่เนี่ยก็ยัดไปได้เลยครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ปั้นเลยอาจจะเป็น9ดาวเวล160เนี่ยแนะนำว่ารอดูโคโรโบก่อนนะครับเผื่อว่าโคโรโบจะเก่งแล้วเราจะเปิดได้นะครับส่วนคำใบ้ที่มาจากทางการทำคลิปไปแล้วมาคอมเมนต์กันได้ซึ่งผมดูคอมเมนต์เนี่ยคือยังมีหลายคนที่ตีความผิดกับบางคำใบ้นะซึ่งแน่นอน <laughs> ผมจะทำคลิปทุกวันแน่นอนนะคำใบ้นะครับก็ไปดูคลิปกันเอานะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวตีบวกอัลเบโดเพราะว่าผมบวก3ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้นะตู้กาชาจะเพิ่ม rate Ranger กับเกียร์ครับใครยังสนใจเปิด Ranger อยู่นะครับหรือจะเติมเปิดเติมตุนนะจัดได้เลยครับที่ร้านเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ครับเติมถูกมีแค่ iOS นะถ้าเป็น Android นะครับคือถ้าเกิดซื้อแพ็ค ที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยเราจะกดรับได้เองหมดเลยแต่ถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby หรือจะเติมเปิดกาชานะครับเปิด Ranger นะครับอันนี้ต้องหา iPhone iPad มาจัดการกันเอานะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับลูกค้าก็มีมาเติมเยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยใครสนใจไปดูที่ร้านได้เลยครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ติดตามร้านค้าไว้นะเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับID ลึกลับนะครับ นี่ผมจะปั้นอัลเบโดนะครับอัลเบโดค่าแฝงคลิไม่มีแล้วนะครับอย่างที่บอก Ranger 4ตัวนะครับ ก็จะมีเรมเอมิเลียนะครับอัลเบโดท่านไอซึ่งเป็นกระแสที่ทำให้คนเนี่ยโกรธและคนโกรธเยอะมากนะครับซึ่งเมื่อวานผมไปนะครับก็คุยกันเรื่องนี้นะครับ ทีมงานก็ไม่รู้จริงๆอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้จริงเป็นเรื่องของผู้พัฒนาที่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าจริงคือพอทำแล้วอ่ะถึงจะมาบอกพอบอกปุ๊บผู้เล่นโมโหเต็มไปหมดเลยนะครับถึงจะมีประกาศแจ้งคือใครเล่นเกมนี้มานานรู้เลยครับว่าเวลาตัวเกมทำอะไรเนี่ยน้อยครั้งมากๆที่เขาจะประกาศบอกว่าทำอะไรเช่นแบบเอาค่าแฝงนู่นนี่นั่นออกเนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่เคยแจ้งเลยนะใช้คำว่าไม่เคยแจ้งเลยอย่างเช่นตอน ตัวคิริวนะครับอย่างตอนตัวคิริวมี buff สะท้อนนะครับหรือตัวของ โดรอนโจนะครับโดรอนโจสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะมีเลือดเด้ง เลือดเด้งคืออยู่ดีตีศัตรูเลือดก็ฮิวขึ้นมาเองครับแล้วก็มี buff สะท้อนด้วยนะครับอันนั้นก็ไม่เคยแจ้งพอเวลามี bug อยู่หรือไม่มี bug ตั้งใจเอาเข้าเอาออกนะครับไม่เคยแจ้งเรื่องนี้คือแจ้งเดี๋ยวเลยนะครับก็เลยมีการคาดการณ์ว่า น่าจะเป็นการปรับสมดุลนั่นแหละ แต่อันนี้เราแจ้งย้ำไปแล้วนะครับว่าเอาออกแล้วต้องเอาออกไปเลย อย่าเอากลับมาเอามาอีกเนี่ยดราม่าจะหนักกว่ารอบนี้อีกฉะนั้นก็เน้นย้ำผู้พัฒนาและไม่รู้ว่าจะฟังหรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเขาต้องการปรับสมดุลเพราะว่าทำให้ทิศทางการใช้ Ranger เนี่ยหลากหลายกระจาย ซึ่งณตอนนี้เนี่ย combo มันกระจายมากจริงๆ แล้วก็โคโรโบทามาคมผมก็ยังไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าลืมถามด้วยครับเพราะว่าได้แต่คำใบ้แต่คำใบ้ตึงมากนะครับก็เลยไม่รู้ว่าแบบเอ้ย skill จะมีทางแปลกใหม่ไหมความสามารถ hyper จะมีทางแปลกใหม่ไหมอันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับอาจจะคิดว่าถ้าเกิดมีมาใหม่ก็ดีนะจะได้เป็นทิศทาง combo ที่กระจายแล้วก็หลากหลายนะครับผมตีบวกเลยแล้วกันนะอัลเบโดนะครับ คือผมมองว่าต่อให้เอาแฝงคลีออกมันก็ยังใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ เอาเป็นตามความชอบแล้วกันนะ ส่วนการตีบวกครับผมก็แนะนำว่า ให้เป็นวันศุกร์ดีกว่าอันนี้ผมตีบวกวันพฤหัสนะจะได้ไม่เปลืองวัตถุดิบนะครับแต่นี้ผมน่าจะพอมี ไม่พอดิดูทรงแล้วไม่พอด้วย ดูทรงแล้วไม่พอด้วยนะครับไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลยนะก็เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปตีบวกเพิ่มนะครับอันนี้คือผมฟาร์มนะ ผมใช้ฟาร์มนะครับตัวจุตินะครับ เอามาตีบวกนะครับ บอกว่าปกติผมก็จะทำแบบนี้แต่นี่คือเอาละไม่พอ <laughs> ไม่พอนะอ่ะดูแล้วนะครับน่าจะขาดอีกค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับส่วนP100ทำคลิปให้ดูไปแล้วครับว่าฟาร์มแป๊บเดียวนะอ่ะผมทดสอบที่เวล178แล้วกันนะ แนะนำนะต้องตีบวกหลัง4 ทุ่มคืนนี้มันจะเข้าสู่การตีบวก Ranger นะครับก็ถ้าเกิดใครแบบ บวก3อยู่นะแล้วจะบวกอีก1นะบอกก่อนนะครับอันนี้คือทำให้ดูแล้วนะครับว่าวัตถุดิบคือขาดบานเลยทีเดียวเดี๋ยวขอดูนิดนึงเผื่อจะมีตีบวกสะสมแล้วได้บ้าง ก็ไม่น่าจะไหวอยู่ดีครับนี่ ID ผมเป็น ID เก่านะก็จะมีพวกนี่ Ranger นะครับนี่ยูเรียนะครับตัวเก่ามากเลย นี่ใครนึกถึงซีซั่นเก่าๆนะครับก็ประมาณนี้เมื่อกี้ผมแวบๆเนี่ยมี ตัวของ นี่บาวครับซิลเวอร์เลออสนะ เดี๋ยวผมขอหาตีบวกนิดนึงเผื่อจะครบนะครับเพราะว่ามัน178แล้วนะครับ ริงคลัสบวก10ซีโร่ฟุคุพวกนี้ผมเก็บสะสมนะ แชมเปญผมเพื่อใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆนะครับก็จะไม่ลงทุนเท่าไหร่ เพราะว่าผมเนี่ยตัวไหนที่มันหาไม่ได้แล้วคือถ้าตัวไหนหาไม่ได้แล้วเนี่ยผมจะเก็บสะสมนะ ดูทรงแล้วไม่มีเลยมีตัวนี้คงจะใช้ไหมไม่ใช้ดีกว่า จับยัดไป ตัวนี้เหรอ อ่ะไม่ใช่ จับยัดไปไอตัวบินยังต้องใช้ประโยชน์อยู่ อ่ะตัวนี้มีเกียร์คริสต์มาสด้วยโอ้อลิสจับยากไม่เอา แชมเปญเหรอ อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเพราะดูทรงแล้วน่าจะต้องเสีย Ranger อีกเยอะนะครับอันเน้นย้ำอีกครั้งนะใครแบบจะตีบวกนะครับเอาแค่บวก3เนี่ยไป max เนี่ยโอ้โหยังไม่ตันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบการใช้งาน อัลเบโดดีกว่านะครับว่าเนี่ย178นะครับอันนี้ก็คือก็ใกล้จะ max แล้วล่ะนะนะครับก็ตีบวกนะครับไปนะครับ cooldown ก็เหลือ 4.2 เอาโอเคพอได้อยู่ครับมาดู status นะตอนตีบวกตอนนี้นะครับพลังโจมตีกายนี่โอ้โหเอาจริงๆถือว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะนะ1.5 ล้านสำหรับ damage ของสายพลังโอเคแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้เด่น damage สักเท่าไหร่ส่วนพลังชีวิตนะครับโอ้โหค่าเดิมคือ เดี๋ยวก่อนนะ17 ล้านเลยเหรอโอ้โหเยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น16 ล้านเดี๋ยวก่อนนะ K ก็ต้องเติมไปอีก3หน่วยใช่ไหม160 ล้านโอ้โหอันนี้ผมใส่พลังชีวิตไปกี่จุดเนี่ย2จุดเองนะครับ โอ้โห160กว่าล้านอ่ะถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับคือตัวนี้เนี่ยแร่มันก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแต่ว่าเกียร์ก็สำคัญนะคือเกียร์รถแร่ยุคนี้เนี่ยคือควรจะต้อง2จุดนะครับแล้วก็ต้องควรจะเป็น2จุดที่ค่อนข้างจะดีนิดนึงนะครับอ่ะ skill หลักนะครับก็จะเป็น damage นะครับซึ่งถ้าเจอตัวเปราะๆหรือเจอตัวแพ้ธาตุเนี่ยก็น่าจะทำ damage ได้อยู่อ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ damage ทะลุนะครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับแล้วก็ stun ด้วยซึ่งอย่างที่บอกว่าบางทีมันข้ามแล้วไม่มี stun ก็มีหรือ stun แล้วไม่มี damage ติดก็มีนะครับเพราะว่า skill มันไม่ใช่ skill พ่วงนะครับ skill นี้กว้าง260จุดแต่ว่าการข้ามยังถือว่ายังข้ามโกงๆอยู่นะ cooldown skill 10 วินะครับส่วน buff เป็น buff หน้าป้อมนะครับก็เอามาตัดกับฮิวเลือดนะครับ ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ดีกว้าง300จุด cooldown skill 9วิใน hyper ครับคือตัวนี้เนี่ยความสามารถ hyper เนี่ยใบนะครับว่องไวเมื่อออกปฏิบัติการนะครับผมมองว่าเฮ้ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่เหมือนกันนะส่วนความสามารถ9ดาวนะครับ ไม่มีอะไรน่าเปลี่ยนเลยผมเลยเลือกเป็นอันนี้นะครับขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการเพราะว่าต่อต้านการลำนำจริงๆเนี่ยต่อต้านการลำนำเนี่ยบน top ตำนานเคยมีช่วงหนึ่งนะครับที่ ตอนที่มูลหุ่นไร้กาออกมาใช่ตอนที่มูลหุ่นไร้กามาเนี่ยออกมานะครับบน top ตำนานเนี่ยมีการนำอัลเบโดนะครับที่ได้ความสามารถเนี่ยมาเล่นกันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบๆแล้วนะครับส่วนการใส่เกียร์นะอาจจะเน้นถึกๆก็ได้อันนี้คือเอาจริงๆนะเอาเกียร์ฟรีของตัวเกมเลยก็ได้ครับดาวกระจายครับแล้วก็รองเท้าเลี้ยวนาดเพราะว่าเป็นค่าเดียวกันนะส่วนกระดิ่งคริสต์มาสก็แนะนำไปแล้วนะครับว่า ถ้าเน้นเกียร์จริงๆเนี่ยในเดือนหน้าก็ประมาณวันที่23โดยประมาณนะคริสต์มาสก็ไปลุ้นตอนนั้นนะส่วนเกียร์โคโรโบก็ดูก่อนถ้าดีหรือแบบน่าสนใจก็ลองไปเปิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดูแล้วกันนะ อัลเบโดครับเกือบจะ9ดาว max การใช้งานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวทดสอบกันให้ดูนะ เน้นย้ำจริงๆครับว่าถ้าจะตีบวกเนี่ยต้องแบบว่าเราชอบจริงๆและ Ranger ตัวนี้แบบโตแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ สมมุตินะถ้าแบบเป็นเลมเป็นเอมิเลียนะครับแต่แบบเราตีบวก3ไปแล้วเป็นผมก็ยัดเพราะว่ามันบวก3ไปแล้วอะแล้วกบมันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับกบมันใช้แค่4ตัวเพียงแต่ว่ากบมันไม่ได้แจกเยอะนะปีใหม่มีคนถามแจกหรือเปล่ายังไม่รู้ครับยังไม่มี plan ในการแจกคริสต์มาสก็ไม่มี plan ในการแจกนะเพราะว่า เมื่อกบ9ดาวโอ้นี่ผมว่า damage มันก็ได้อยู่นะผมใส่ตัวเลข damage ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับ damage ของสายพลังเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะ2ทีเกือบจะครึ่งหลอดครับถ้าใส่พลัง damage ไป2จุดโอ้ก็หนักกว่านี้ได้อีกแต่อย่างที่บอกว่าตัวมันไม่ใช่ตัวเด่น damage สักเท่าไหร่นะครับ นะครับแต่ก็สามารถที่จะทำ damage ได้เดี๋ยวลองดูว่ามันข้ามไปไกลแค่ไหนคือ skill 260 จุดเนี่ย ไม่ได้นับการข้ามนะตัวนี้ข้ามถือว่าข้ามค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวลองดูด่านนี้ครับว่าข้ามไปกระจายขนาดไหนครับคือเมื่อเทียบการข้ามกับเอเรนเนี่ย เอเลนดูโกงกว่านิดนึงคือเอเลนมันยังโกงอยู่อ่ะอย่างเอเลนเงี้ยสมมุติว่าเราจะ max อ่ะเดี๋ยวไว้ผมค่อยรีวิว นะครับ ยังไม่มีเอเลน9ดาว max นี่หว่าผมไม่มีเอเลน9ดาว max นะครับดูครับว่านี่ ด่านพวกนี้ครับ cooldown skill 10 วิอาจจะแบบไม่ได้น้อยมากนักแต่ก็ถือว่าก็พอได้อยู่ เล่นด่านพวกนี้นะมันช่วยให้แบบข้ามไปโกงๆนะครับ ข้ามไปข้ามไปไม่ข้ามไม่ข้ามบังคับข้ามนะนี่ damage ก็ได้อยู่ครับอ่ะทดสอบกับ Ranger ดีกว่าว่าถ้าสมมติเล่น PVP นะครับไปเจอกับ Ranger ตัวตึงๆนะครับเดี๋ยวผมทดสอบ Ranger ตัวตึงที่ ID 3นะครับ ตัวแรกที่ทดสอบ จัดไปครับผมน่าจะวางไก่ทอง9ดาว max มา ทดสอบนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่ารับ damage ได้ไหมกระโดดหนีได้ไหมเข้าไปกระทืบได้ไหมนี่รับ cri แล้วก็กระโดดตุ้มเข้าไปครับแล้วดูนะครับว่าใบว่องไวนะครับนี่ใบว่องไวนะ นะครับ มันจะทำให้ใบก็คือทำให้ศัตรูไม่ออก skill นะครับนี่ดูนะครับว่าข้อดีมันคือตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นส่วนเสริมก็จริงนะแต่ผมก็มองว่าแบบเอ้ยผมเลือกปั้นตัวนี้ผมไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยนะครับยิ่งมาอยู่ใน ID ที่แบบเอ้ยลีกประมาณเพชรเงี้ยสบายครับ ยิ่งถ้าเกิดมีคู่ นี่เลย ไก่ทอง9ดาว max บอกทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอ้แบบนี้คือ ผมจะทดสอบบาวล็อกคือไม่ต้องทดสอบแล้วบาวล็อกไม่น่าจะมีแล้วเดี๋ยวทดสอบดูดีกว่าตัวแบบ damage ที่มันค่อนข้างจะตึงมือนิดนึง เดี๋ยวผมจัด2ตัวเลยเรียกได้ว่าช่วยโกงให้เลยแล้วกันนะ นะครับอันนี้ถือว่าเป็น damage เสมอธาตุนะครับเพราะว่าไปเจอธาตุแสงนะครับ คู่นี้ผมจัดเป็น บราวนะครับอัศวินนะครับกับบล็อกนี่จัดคู่ให้เลยเดี๋ยวดูกันนะ นี่ครับว่ารับ damage ได้ไหมนี่ตัวหน้าครับข้ามแล้ว stun นะครับ นี่หรือเห็นไหมข้ามแล้วไม่ stun เห็นไหมนี่มีนะครับข้ามแล้วไม่ stun อย่างที่บอกครับว่า Ranger นะครับ skill เนี่ยมันไม่ใช่ skill พ่วงนะพวก skill ที่แบบยาวเหยียดเป็นหางว่าวนะครับมันอาจจะติดไม่ครบอาจจะติด stun แต่ไม่ติด damage หรือติด damage ไม่ติด stun ครับอันนี้บอกแล้วนะนานมากบอกหลายปีแล้วเรื่องนี้นะก็ยังมีคนเถียงครับเนี่ยทำให้ดูชัดๆก็ไม่รู้จะเถียงอยู่อีกไหมนะคือมันไม่ได้พ่วงติดหมดทุก skill นะครับ คือมันเป็นอัลกอริทึมของตัวเกมแหละที่โอ้โหดูนะนี่ปล่อยมาเท่าไหร่ก็ยังยืนนานขนาดนั้นนี่แล้วข้ามไปถ้าติด stun ก็ stun ยกฝูงครับถ้าเกิดใส่เกียร์โดนแน่นอนคือด้วย skill นะครับ skill เนี่ยมันบังคับข้ามนะคือ skill มันข้ามแน่นอนแต่มันไม่ได้หมายความว่า skill จะต้องโดนหรือติดตามไปด้วยนะครับ คือเผลอๆบางทีอาจจะไม่มี damage หรือไม่มี stun ด้วยก็ได้นะแต่ว่าข้ามไปอย่างเดียวก็อาจจะมีแต่ดูนะครับว่าเนี่ยความถึก ผมว่าคุ้มค่าเอาจริงตัวนี้เอาตามชอบแล้วกันนะเพราะว่าพอไม่มีแฝง cri แล้วเนี่ยมันอาจจะใช้ประโยชน์ในส่วนเสริมไม่ได้นะครับ ก็เสียดายนะใช้คำว่าเสียดายไหมก็เสียดายเสียดายตรงจุติเพราะว่าปกติผมจะฟาร์มยากมากนะครับใช้อัลเบโดฟาร์มนะอันนี้ต้องลดลงมาเหลือยากเฉยๆแล้วก็เน้นใช้ Ranger ชนะธาตุก็ต้องปรับตัวครับเพราะว่า เราไม่ได้โดนคนเดียวนะคนอื่นก็โดนด้วยนะครับนี่เห็นไหม คุยได้ทั้งวันครับเรียกว่าสนิทเลยดีกว่าโดนพงโดนผลักก็ไม่ตายนะ เดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ตัวสุดท้ายอันนี้เราชนะธาตุเขาเอาเป็นว่าดูว่า damage ของเขาเนี่ยจะตึงแค่ไหน ทดสอบกับบักกิ9ดาว max นะครับ นี่ต่อให้2เลยนะก็ใช้คำว่ายืนคุยกันครับอย่างเงี้ยถือว่าถึกจริงถึกจริงคือถึกจริงๆครับตัวเลขเยอะ นะครับแล้วก็ยืนได้นานตามตัวเลขอันนี้ถือว่าโอเคนะบางตัวไม่เป็นแบบนั้นครับตัวเลขเยอะไปแต่ก็ไม่ได้ยืนนานเลยนะครับมีเยอะแยะนะอันนี้เราชนะธาตุครับเดี๋ยวดูกันครับเพราะว่าทางเขาก็มีพลีชีพนะครับคือเราเขาตายเราอาจจะตายตามไปด้วยนะครับ นี่เขาก็ stun พวกประเภท damage ตัวป่วนนะ damage ที่มีป่วนติดไปด้วยนะส่วนใหญ่มันจะดีตรงที่ว่ามันจะมี skill ป่วนติดไป แม่นแบบทุกธาตุอาจจะคำว่าแม่นทุกธาตุนะครับ เนี่ยข้อเสียมันคือต้องระวังนะตัวข้ามเนี่ยข้ามไปปุ๊บหลังโว่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าบากิเนี่ยมันมีพีชีพ2นะ ไม่ใช่ว่าแบบแพ้เพราะว่าอะไรนะมันโดนพีชีพ2แล้วแบบ Ranger เราปล่อยตัวออกมาน้อยครับ โอ้ยมีผลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าโดน stun หมดเลยอ่ะใครถามนะผมมักจะเอาบากิถ้าสมมติมีทดสอบกับ ID 3เนี่ยผมจะใช้บากิค่อนข้างจะเยอะครับเพื่อที่จะทดสอบดูว่าเฮ้ยบากิเนี่ยเอาจริงมันยังเล่นได้อยู่นะดูนะครับเพิ่มได้ 1,000 เพิ่มตลอดเวลาครับแต่ว่า Ranger มีตัวเดียวมันจะไม่มีผลกับการ ทดสอบกับตัวเดียวนะครับเพราะว่าเพิ่มมา 1,000 อ่ะเรามีแร่ปล่อยตัวสบายๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเกิดลองคิดดูนะเล่นเป็นทีมมี5ตัวอย่างเงี้ยผมว่าโดนอานครับน่าจะหยุด5ทุกตัวเนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นว่าบากิเอาชนะได้เลยความสามารถ9ดาวอย่างที่บอกนะว่าเฮ้ย Ranger บางตัวเนี่ยให้ดูดีๆนะครับการขึ้น9ดาวใช้ประโยชน์ได้จริงๆนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ที่แพ้นี่มันโดนนะเราเห็นนะครับว่าโดนพลีชีพนะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ นะครับว่า บากิครับนี่พีชีพ2ต้องเน้นด้วยนะเพราะว่าพีชีพ2เนี่ย rate จะติดค่อนข้างจะดีนะครับ ผมเล่นโหมดอื่นได้ไหมเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะครับ นี่แล้วตัวใหม่ก็ดีนะ บอกเลยนะอันนี้คือใช้ดีบอกต่อนะครับว่าไอ้ Ranger เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับเดี๋ยวผม เอาประมาณนี้ แล้วก็ นี่เราขึ้น9ดาวมาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะผมใช้มันจิโร่ครับโอเคใช้ประมาณนี้ดีกว่า เอเลนครับ คือเอาสี่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมลองไปเล่นด่านยากให้ดูนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับด่านยากนะครับแล้วก็เนื้อหาด่านเนื้อหาก็เมื่อวานก็ได้ไปคุยอยู่เหมือนกันนะ เดือนหน้า collabo และคริสต์มาสนะครับคือเขาบอกว่า คิววันแน่นเอียดจริงๆนะครับก็เลยการอัปเดตของเดือนหน้าอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนักนะครับ ก็จะไปเน้น collabo กับคริสต์มาสซึ่งเขาบอกว่าคริสต์มาสเพียบนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ ว่ายิ่งด่านที่มันแคบๆแบบนี้นะครับอัลเบโดรับนะ รับเหมาครับ นี่รับจบให้เลยครับคือมันข้ามไปแป๊บเดียวก็ถึงป้อมแล้ว แต่ว่า <laughs> ข้ามไปแล้วทำไมไม่ตีป้อม อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะ ดูนะครับผมใช้ตัว reset เอาเปลี่ยนร่างไม่เปลี่ยนร่างเลย ทำไมไม่เปลี่ยนร่างเลย เปลี่ยนร่างบ้างสิเอาเปลี่ยนไปนิดเดียวครับอาจจะตรง copy นะนี่นะครับ reset บวก copy ครับบอกเลยว่าช่วยได้เยอะแล้วใช้แค่นี้นะครับคือ damage ของทีมอาจจะแบบเฮ้ยไม่ถึงขั้นจัดมากนะครับนี่แต่ด่านพวกประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูต้องให้มันทะลุป้อมก่อน คือ ต้องใช้คำว่าต้องทำให้มันติด bug บางคนอาจจะเจอแบบนี้นะเราเรียกว่าติด bug นะก็คือพอข้ามไปจุดหนึ่งแล้วเนี่ยศัตรูจะตีเราไม่ได้แล้วเราก็จะตีป้อมอย่างเดียวเลยนะครับเป็นเหมือนกันนะทั้งสองฝั่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดกับเอเรนซะมากกว่า นี่ให้ดูเลยครับว่าช่วยได้เยอะมากจริงๆ นะครับอาจจะตีไม่จบไหมตีจบว่าไม่จบ ไม่ยอมตีป้อมสักทีหนึ่งครับแต่การข้ามไปแบบนี้อย่างที่บอกนะว่าข้างหลัง Ranger ของเราเนี่ยโอ้โหนี่ถล่มแล้วขย่มละขย่มเลยนี่ <laughs> ป้อมไม่แตก แต่เจอ bug ป้อมไม่แตกต่างกันนะ ดูจะแตกไหม ไม่แตกไว้เป็นไรเลื่อนเริ่มขยับโอเคขยับเรียบร้อยแล้ว โอ้โหกว่าจะ ตีนะ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันบังคับข้ามนะเวลาเล่นด่านพวกนี้มันถือว่าจะค่อนข้าง ช่วยได้เยอะนะครับ นะครับแม้ว่าไม่มีแฝงคริถามว่ามีผลไหมโดยปกติใน PVP เนี่ยอัลเบโดเราไม่ใช้แฝงคริกันอยู่แล้วครับ damage มันไม่ได้หนักหน่วงมากนักนะครับเราจะใช้อัลเบโดนะครับแฝงคริเนี่ยในพวกด่านบอสหอคอย ด่านบอสหอคอยตี guild raid เก็บจุติถามว่ามีผลไหมมีผลจริงยอมรับนะครับเพราะว่าผมพึ่งพาค่อนข้างจะเยอะแต่พอไม่มีคนอื่นก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เสียเวลามากขึ้น มันติดตรงนี้แหละเสียดายตรงที่ว่ามันติดตรงเสียเวลามากขึ้นนะครับจากเดิมที่เราฟาร์มแบบง่ายๆไวๆรัวๆก็จะต้องใช้เวลากันสักนิดนึงครับนะครับส่วนหอคอยก็เหมือนกันนะหอคอยก็เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเหมือนกันเพราะว่าบางทีบางด่านมันค่อนข้างจะตึงนะครับหรือว่าเราไปเล่นด่านกรงอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเล่นด่านนี้ เขาให้จัดทีมที่มีแต่ประเภทพลังนะเดี๋ยวผมจะเอาพลัง ตึงๆนะ ID นี้มีพลังตึงเยอะมาก ถือว่าเป็นโชคดีนะของ ID นี้นะครับที่ได้ Ranger สายพลัง ดีๆหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ใช้3ตัวพอ โอเคลองดูนะครับว่า ผ่านไหมนะครับ เดี๋ยวขอเรียกเพื่อนนิดนึงอันนี้คือจะเอา กบนะเรียก TK ตัวปลอมมาช่วย มาลองดูกันครับจะผ่านไหม ผมกด auto เลยนะ ไล่เลนปล่อยไปเลยครับ คือข้ามคู่นะคู่เนี้ย ID เนี้ยมันเลยค่อนข้างจะปวดแต่อย่างที่บอกว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าข้ามไปแล้วข้างหลังก็จะโล่งนะครับ อันนี้ข้างล่าง <laughs> เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าต้องระวังแต่ว่าใครเล่นก็น่าจะรู้นะว่าตัวข้ามเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้ดีตรงที่ว่าศัตรูเนี่ยถ้าสมมุติว่า มันออกมาเยอะแล้วเรามีการข้ามไปเนี่ยมันจะแบ่งช่วงนะครับทำให้กองหลังเนี่ยมันไอ้นี่ได้นะเดี๋ยวผมลองเล่นอีกทีนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวดูนะครับ แล้วก็เรียก TK ไปแล้วเอา ID 2มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เราเป็นคูณ2แล้วกันนะครับแต่ว่าไม่กดออโต้ อย่างนี้ผมจะพยายามเอานะครับไอ้เจ้าบราวยมทูตนะครับ มายืนขวางนิดนึงนะครับ แร่อาจจะใช้เยอะไปหน่อยนะ ตรงกลางระวัง โดนก๊อปปี้สวนอ่ะไม่เล่นละ แต่เอาเป็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงนะคือมันมีแค่ข้อควรระวังครับ1นะครับข้ามไปแล้วหลังโล่ง2โดนก๊อปปี้มามันข้ามแล้วก็จบมันข้ามเราแล้วก็จบเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่นกันเป็นทีมหลายๆตัวเนี่ยอันนี้โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปไล่เล่นกันนะส่วน PP นี่คือสบายๆครับ นะครับคือทีม ID ลึกลับของผมเนี่ยค่อนข้างจะเถื่อนแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีตัวกันบินนะขอหลีกเลี่ยงตัวบินตัวนิดนึงครับ คือการมีตัวบิน max เนี่ยผมมองว่า ก็ผมใช้คำว่าเป็นไม้กันหมาได้จริงๆนะไม่ได้หมายความว่าเราเป็นหมานะแต่หมายถึงว่ามันช่วยมา ให้คนที่แบบเขาไม่มีตัวกันบินอ่ะหรือเขาจัดทีมแล้วแบบขี้เกียจจัดอย่างผมเนี่ยผมขี้เกียจจัดเพราะว่าตัวกันบินเป็นเวล160 140นะครับธรรมดานะอย่างเงี้ยผมก็จะแบบข้ามไปเลยดีกว่าไม่ต้องคิดเยอะ นะครับก็จะช่วยได้เยอะอ่ะมีธนาอยู่ครับ ตัวเก่าแล้วครับ โด อยู่ไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเน้นทีมนี้หน่อยกันนะครับยิ่งถ้าเกิดมีตัว reset หรือว่ามี เกียร์นะครับมีตัว reset นะครับมีเกียร์ออก skill เบิ้ลนะครับมันก็จะกระโดดข้าม2ทีเป็นไปได้หรือกระโดดข้ามลมก็มีนะครับคือมันก็มี bug นี้อยู่นะ อันนี้ครับ PVP คือเล่นง่ายนะครับ พอมีตัวข้ามปุ๊บนะครับนะครับคือตัวมันผมว่ามันถึกจริงนะ นะครับแต่อย่างที่บอกว่าทำไม top ตำนานเขาไม่เล่นกันนะครับเพราะว่าทาง combo เขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าก็มีบางช่วงนะตอนที่ มูลหุ่นไลกานะครับใช้กันเต็มตำนานไปหมดเลยเนี่ยมันติดลำนำดีมากครับตัวนี้เขาเลยใช้นะครับเพราะว่ากันไว้ไม่ให้มันลำนำนะก็คือข้ามไปครับ หลักๆก็คือข้ามมาแหละแล้วก็สตันนะครับแล้วก็ ความสามารถนะครับใบกับว่องไวมันก็เลยจะใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายครับยิ่งไปเจอทีมที่มีว่องไวเยอะๆนี่ดูนะนี่มีอัลเบโดนะครับเดี๋ยวผมหาทีมที่แบบมีว่องไวเยอะๆตัวนิดนึงจะได้เห็นนะครับว่า ว่องไวก็จะโดนใบแบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ว่องไวหนึ่ง นะครับ ทำไมเขาไม่ฮิตว่องไวกันหรือไงเนี่ย มันไม่เจอว่องไวน้อยนะครับอันนี้ว่องไวหนึ่งนะครับ โอ้มีบินอ่ะมีบินไปก่อน ใบว่องไวตัวบินก็ไม่มีผลนะเพราะว่ามันตีธรรมดาได้นะครับอันนี้มีว่องไวแล้วหนึ่งว่องไวสองนะครับว่องไวสาม ว่องไวสี่โอเคโอ้มีโดนแน่นอนด้วยมาลองดูกันครับ ครับคือใบอย่างน้อยๆเนี่ย ก็ไม่ออก skill ไง พอไม่ออก skill ปุ๊บนะครับก็ เดี๋ยวผมปล่อยวนมาอีกทีนึงนะ นี่ดูนะครับตัวว่องไวนะครับ เมื่อกี้เราเห็นเลยนะครับว่าตัวของ เรมนะครับแล้วก็ตัวของเจสสิก้านะ โดนเลยครับหยุด5วิธีจะใบ้เขาเหรอโดนหยุด5เลยครับปล่อยไปทีนึง ยังไม่ติดนะครับมันจะเป็นการสุ่มติดนะ อันนี้เราเน้นทีมนี้มากเลยครับเพราะว่าต้องการจะปล่อยให้ดูส่วนทีมแรกไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ลองปล่อยทั้งทีมครับ Ranger เราเล่นกัน10ตัวนะครับถ้าตัวเยอะก็จัดให้มันครบๆนะ นี่ยื้อได้ครับ อันนี้ใบติดแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีนึงนะคือเอฟเฟกต์มันอาจจะขึ้นแวบเดียวนะครับเพราะว่ารูป skill อันนี้ต้องบอกก่อนนะบางทีรูป skill หายไม่ใช่ว่ามันไม่ติดนะ คือมันติดแต่ว่ารูป skill มันแสดงผลได้ ทับกันได้ 2-3 อันนะครับนี่ขึ้นแล้ว ไม่ใช่ดิมันต้องขึ้นอีกแบบเมื่อกี้มันเป็น skill ใบนะครับ อันนี้ใบนี่คือมาจากบาวยมทูตนะใบมาจากบาวยมทูตครับซึ่งติดโคตรดีเลยครับ นี่มันจะขึ้นเป็นรูปสายฟ้าเป็นรูปหกเหลี่ยมนี่ประมาณนี้ติดอยู่นี่เรียกได้ว่า ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่ ชอบก็จัดครับไม่ชอบก็ข้ามไม่ได้ซีเรียสนะคือมันแค่แบบไม่มีแฝงทีแล้วนะครับผมมองว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่นะโดยเฉพาะแต่เอาจริงถ้าใครมีอยู่นะผมก็แนะนำว่าใช้ Hyper Max ไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าขึ้น9ดาวเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับนะครับแล้วก็การใช้งานก็ยังถือว่าดี เหมือน Hyper Max จะมีจุดอ่อนตรงความเปราะ อาจจะต้องหาเกียร์เสริมนิดนึงนะแต่พอขึ้นเป็น9ดาวเนี่ยถือว่า คือเทียบกับเกียร์เดียวกันเนี่ยที่ผมไปทดสอบนะบาเบโดใน ID ที่มีแค่ Hyper Max เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปราะนะใส่เกียร์แบบเดียวกันเลยครับช่องกลางเป็นรองเท้าเรียวหนาดนะซึ่งเป็นค่าเดียวกันนะครับโอเควันนี้ผมก็มาทำให้ดูครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมทำ ครับแล้วก็ในลีกแถวนี้นะยิ่งอยู่ลีกทองนี่ถือเหนือเลยครับเหนือเลยแต่นี่คือไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ นะครับก็เรียกได้ว่านี่ก็กำลังจะขึ้นเพชร3แล้วนะครับในวันพฤหัสนะถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ดูกันนะครับว่าไอ้ทำเป็น9ดาว max ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับพรุ่งนี้นะเพิ่ม rate Ranger เพิ่ม rate เกียร์นะครับซึ่งตัวนี้มันแจ่มจริงๆนะครับไม่ต้องมีโดนแน่นอนเนี่ยโหติดใบ summon ค่อนข้างจะเถื่อนอยู่เหมือนกันนะครับก็ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับถ้าอยากจะเติมเปิดนะครับด้วย Android นะครับก็ ต้องทักแชทไปถามที่ร้านค้านะครับแต่ว่าร้านนี้ครับก็มีแค่ระบบ iOS นะครับเติมถูกนี่ต้องไปหา iPhone iPad นะมาเปิดกาชากันเอานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแพ็กเกจอย่างที่บอกครับว่าเรากดรับเองได้ถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับถ้าเกี่ยวปุ๊บเนี่ยหา iPhone iPad มากดรับกันเอานะครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นด้วยนะครับติดตามร้านค้าไว้นะเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมครับแล้วก็เกมอื่นๆนะเผื่อใครเล่นเกมอื่นนี่ไปดูได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับเติมตุนเติมเปิดรีบจัดได้เลยครับโคโรโบจอดจะมาเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ